ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมณัฎฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยตำบลลำไพรของอำเภอเทพา ท่านประธานครับ ความมืดดำของปัญหา จังหวัดชายแดนใต้ เขาบอกว่าสันติภาพคือสิ่งหลอกลวง สันติสุขคือสิ่งสมมุติ มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า hard power มันไม่ใช่ทางแก้ แต่มันมีทางออกครับก็คือ soft power มันเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจในการแก้ปัญหา จังหวัดชายแดนใต้ ผมขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านครับท่านประธาน ในฐานะคนพุทธคนหนึ่งที่เกิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนสี่อำเภอ มาบอกถึงความรู้สึกครับ ว่าความหวาดระแวง ในการใช้ชีวิต ผมขอพูดแทนพี่น้องมุสลิม ที่โดนเอารัดเอาเปรียบและถูกกระทำท่านประธานครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผมเกิดที่โรงพยาบาลยะลาครับ ศูนย์แม่และเด็กจังหวัดยะลา เติบโตมีครอบครัวเรียนหนังสือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นทำธุรกิจและเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองสมัยในพื้นที่อำเภอเทพาอำเภอจะนะ อำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยของจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ความมั่นคงครับ อยู่มาวันหนึ่งครับท่านประธาน มีการเผาโรงเรียนเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับพร้อมกันสามสิบหกแห่ง มีการวางระเบิดรถไฟนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และ มีการจับสี่โต๊ะครูอำเภอจะนะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าปัจจุบันศาลยกฟ้องครับนี่คือความทรงจำเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ท่านประธานครับสรุปความเสียหายในชีวิตดังนี้ นับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับจนถึงปีปัจจุบันประมาณยี่สิบปี เหตุความรุนแรงนะครับ เก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งครับมีผู้เสียชีวิต ห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด ราย เป็นเจ้าหน้าที่ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด รายและเป็นประชาชนตาดำๆ สามพันหกร้อยสิบเจ็ด ราย มีผู้บาดเจ็บเยอะครับท่านประธาน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด รายเป็นเจ้าหน้าที่ หกพันสามร้อยสามสิบ รายเป็นประชาชน หกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด รายห่างกันไม่กี่คนครับ เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังหาสาเหตุที่แท้จริงความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนไม่ได้ เพราะอะไรครับ มีทฤษฎีเยอะครับท่านประธานในพื้นที่บ้านผม ทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎีเขาว่าครับ เขาว่ายังไงครับเขาว่าเกิดจากชนชาติสยาม และปาตานีในอดีต สองเขาว่าผลประโยชน์ของสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ สามประเทศเพื่อนบ้าน สนับสนุน มันมีอีกนะครับก็คือเกิดจากกลุ่มแบ่งแยกดินแดนห้าเกิดจากการกดขี่จากส่วนกลางหก พวกคลั่งศาสนาเจ็ดเจ้าหน้าที่ของรัฐสร้างสถานการณ์แปดฝีมือนักการเมืองเก้าเจ้าหน้าที่เลี้ยงไข้สรุปสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรครับนี่ก็คือทฤษฎีเขาว่าครับท่านประธานแต่ถ้าจะทำลายคู่แข่งทางการเมืองทำลายนักธุรกิจในสามจังหวัดชายแดนสี่อำเภอท่านประธานครับรู้ไหมครับทำยังไงครับ กล่าวหาว่าค้ายาเสพติด กล่าวหาว่าค้าของเถื่อน กล่าวหาว่าเป็นแนวร่วม และกล่าวหาว่าเป็นผู้รับใช้ราชการ ท่านจะได้ผลดีนักแลครับท่านประธาน ท่านประธานครับสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่ต้องการหนึ่งปัญหาปากท้องปัญหาที่ดินทำกินเอกสารสิทธิ์เรื่องการศึกษาความเสมอภาคส่งเสริมเศรษฐกิจมันก็เป็นปัญหาทั่วไปที่ทุกคน อยากมีชีวิตทุกคนล้วนอยู่บนเส้นด้ายครับท่านประธาน ล้วนอยู่บนความตายไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ผู้นำศาสนาโตอิหมัมกะเตปิลารวมทั้งสัปบุรุษในมัสยิดผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นข้าราชการแม้แต่ประชาชนตาดำๆเพราะ ถ้าท่านเลือกเข้าข้างหน่วยงานของรัฐ โดนผู้ก่อความไม่สงบหมายหัวครับ โดนขู่ครับ และโดนฆ่า แต่ถ้าท่านเลือกอยู่กับผู้ก่อการร้ายโดนเจ้าหน้าที่ของรัฐหมายหัวเช่นกันครับ ขึ้นบัญชีกำจัดด้วยวิธีต่างๆและดำเนิน ตามกฎหมาย อยากจะถามว่าให้เขาเลือกฝ่ายไหนครับท่านประธานบางครั้งคนเรามันไม่มีสิทธิ์เลือกครับเพราะมันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินใครจะรับรองความปลอดภัยและความตายของเขาครับ ทำให้พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้นะครับเราต้องสูญเสียบุคลากรท่านรู้ไหมครับวันนี้คนหนุ่มคนสาวในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนสี่อำเภอบ้านผมเกือบห้าแสนคนครับ ไปไหนครับท่านประธานเรียนจบไม่กลับบ้านครับ ไปทำงานจ้างทั่วประเทศ ทุกจังหวัดครับเพราะกลับไปบ้านไม่มีงานรองรับ สองคนหนุ่มคนสาวไปประกอบอาชีพบริการการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันภูเก็ตกระบี่พังงาฝั่งอ่าวไทยสมุยพังงานเกาะเต่าครับนี่คือวิถีคนสามจังหวัด และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่สำคัญก็คือคนหนุ่มคนสาว ประมาณสองแสนชีวิตครับท่านประธาน อพยพไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียไปเปิดร้านต้มยำกุ้งครับ เขาไปอยู่ด้วยความทรมานวันนี้นะครับรัฐบาลดีใจหลายคนเดินทางไปเยี่ยมต้มยำกุ้งส่งเสริมอาชีพแต่ท่านประธานไหมครับเราต้องให้เขากลับบ้านครับ ต้องให้เขากลับมาสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างธุรกิจสร้างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพวกเราวันนี้เราเสียบุคลากรเหล่านี้ไปมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราอยากจะสรุปว่าปัญหาชายแดนภาคใต้มันเหมือนคนตาบอดคลำช้างครับ ผมเพิ่งผ่าตัดตามาครับท่านประธานโดนปิดตาสองข้างยี่สิบสี่ชั่วโมง ความรู้สึกแสนทรมานครับ จะตายให้ได้ครับท่านประธานไม่รู้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ที่สำคัญนะครับไม่รู้ว่าเวลาไหนเขาป้อนอาหารแค่รู้ว่าเป็นอาหารแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดินไปไหนก็ไม่ได้ครับอึดอัดใจเหมือนใจจะขาดครับ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ผมนึกถึงคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันเหมือนคนปิดตาสองข้างมายี่สิบปีแล้วครับท่านประธานเมื่อไรจะมีใครมาเปิดตาให้พวกเขาเห็นแสงสว่างมีชีวิตปกติในฐานะคนไทยคนหนึ่งสิ่งที่เขาเรียกร้องคือความสันติสุข และสันติภาพในพื้นที่ของบ้านเราขอบคุณครับ